เอาละครับก็สวัสดีด้วยครับวันนี้ครูอยู่ช่อง RavagerCH Channel วันนี้ครูก็อยู่กับเกมเจนชินกระแทกอีกครั้งนะครับโอเคเราจะไปเล่นในเรื่องของ Yoimiya ต่อนะครับ โอเคการเฝ้ารอที่ไม่ผิดหวัง คุณกลับไปที่ร้านดอกไม้ไฟนากาโนะโฮระพร้อมกับ Yoimiya และได้พบกับซาคุซาคุจิโร่ผู้ลักลอบที่ซ่อนตัวอยู่ในร้านเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เขาถูกสำนักเทเรียวจับจึงต้องหาทางให้เขาหลบหนีจากอินาซึมะไปพร้อมๆกับการเตรียมงานแสดงดอกไม้ไฟ โอเคแล้ว Yoimiya ก็ได้ของที่ต้องการในการทำดอกไม้ไฟ
雨降る風の中、
และให้เรามาหา
ふるさと。
ที่ร้านตีเหล็กอาเมโนมะ
拙者と故郷のつながりは。
ชื่ออ่านยากเหมือนกันเนี่ย
先生、はじめ。
คุณฮาจิเมะคุณอาเมโนมะฉันมาแล้ว
あ、
อ้าว Yoimiya เองเหรอถ้าเราไม่ผิดก็คงไม่เรื่องว่าเรื่องวัสดุทำดอกไม้ไฟใช่ไหมล่ะ
Yoimiya。どうせ花火の材料のことだろ
どうやら
ดูเหมือนว่าทุกคนจะรู้กันดีนะ
花火大会の時期にヨイミヤが忙しいのは
ช่วงก่อน งานแสดงดอกไม้ไฟ Yoimiya จะยุ่ง
みんな知ってること。
う。悪いけど、ちょっとだけ待っててくれる？
มากๆขอโทษด้วยจริงๆแต่ช่วยรอสักครู่ได้ไหมพอดีว่ารายการสั่งซื้ออาวุธอยู่ยังกองอยู่เพียบเลยนะ
今武器の注文が溜まってるんだ。
かまへん、平気や。
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะไม่สิ
あー、ちゃうか。
จะบอกว่าไม่เป็นไรเลยก็คงไม่ใช่
全然平気ってわけ。ほんなら手伝ったる。
งั้นเอางี้เธอต้องการผู้ช่วยไหม
ここの武器が全部完成したら
แค่จัดการรายการสั่งซื้ออาวุธพวกนี้ให้เสร็จนายก็สามารถช่วยฉันแปรรูปแร่ได้แล้วใช่ไหมล่ะ
鉱石の加工をしてくれるってことやろ。
そうだね。
นั่นต้องดูด้วยว่าอาจารย์จะตกลงหรือเปล่า
でも師匠に聞いてみない。
大丈夫やんな、先生。
ไม่เป็นไรหรอกนะคุณอามิโนมะ
長野原花火大会がじきに始まるし、
คุณก็รู้ว่างานแสดงดอกไม้ไฟนากาโนะโฮระ
先生も分かってくれるやろ。
ใกล้จะเริ่มแล้ว
まだ完成してへん花火がぎょうさん残っとるんや。
จนถึงตอนนี้ยังมีดอกไม้ไฟอีกหลายคนที่ยังไม่ได้ทำเลย
もし間に合わへんかっ
ถ้าทำไม่เสร็จแล้วก็
相変わらず
ยังอีกอ่ะโวยวายเหมือนเดิมเลยนะสาวน้อย
口うるさい小娘じゃ。雨の魔流では全身全霊の力をもってして鉄を打ち続けるため、
การหลอมอาเมโนมะอาร์ตนะ นั้นจะต้องใช้ความอดทนและความพยายามอย่างเต็มที่หากใจร้อนแล้วก็จะสะท้อนลงบนดาบที่หลอมออกมาอย่างแน่นอน
忍耐も必要だ。焦って撃てば刀に悪影響を与えて、よそ者が隣で催促しても
หากมีทั้งคนที่รอและคนที่เร่งอยู่ข้างๆจะยิ่งเป็นการทำลายสมาธิของฮาจิเมะ
はじめの心を乱すのみ。
で、ですが、
แต่นี้เป็นกรณีพิเศษงานแสดงดอกไม้ไฟนากาโนะฮาระใกล้จะเริ่มแล้ว
もうすぐ長野原花火大会ですし。
じゃから
ดังนั้นเอาแร่มาให้ฉันเถอะ
鉱石はわしに任せろ。
ฉันจะแปรรูปให้เอง
お前は仕事に集中するんじゃ。
อ่า อาจารย์มาเองเลยวะ
ええ、
ฮะอาจารย์ทำเองเลยเหรอ
師匠自らですか？
そう
มาเห็นน่าตกใจขนาดนั้นก็ได้นี่ก็เป็นหนทางเดียวนี่นะ
大声を出すな。今
おおきに、
ขอบคุณมากเลยนะคุณอาเมโนมะที่อุตส่าห์ช่วย
先生助かるわ。
気にせんでよい。
ไม่ต้องเกรงใจไปหรอกงานแสดงดอกไม้ไฟนากาโนะฮาระเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆฉันเข้าใจอีกอย่างเรียวโนสุเกะก็ช่วยดูแลธุรกิจของฉันมาก่อนฉันไม่มีเหตุผลที่จะไม่ช่วยแล้วนะ
長野原花火大会がどれほど重要なものか、わしもよう知っておる。龍之介にも世話になってるしな。わしだっていけ。にしても小娘、
แต่ยาวยะเองก็ต้องวางแผนให้ดีกว่านี้นะ
今後はもっと計画を立ててから行動しろ。
อย่าทำอะไรฉุกละหุกแบบนี้ทุกครั้งหรอ
へへ
หนูจะพยายามต่อไปหนูจะเตรียมวัตถุดิบวัสดุให้มากขึ้นเพื่อจะรับมือกับสถานการณ์ที่เร่งด่วน
気ぃつけるようにするわ。これからはもっと材料用意しとく。
ที่จริงอ่ะมึงควรจะสั่งเขาทำไว้ประมาณ เยอะๆอ่ะสำหรับแบบเทศกาลข้างหน้าข้างหน้าอีกทีอ่ะ แล้วพอถึงปุ๊บมึงก็เอาวัสดุไปปุ๊บเอาไปแปรเฮาแล้วก็เอาวัสดุที่เตรียมไว้ สำรองเอามาใช้แทน เออ อืมแต่ว่าสำหรับเธอแล้วต่อให้เตรียมเยอะยังไงก็อาจจะไม่พอใช้อยู่ดีอ่ะกูว่าแล้ว
小娘が気をつけたところで、たかが知れとるが。とにかく
เอาเป็นว่ารอฉันก่อนนะ
そこで少し待ってろ。
อาจารย์ลงมือเองว่ะ
さすが先生。
ส่วนแล้วจะเป็นคุณอามิโนะมะ
この粒の形ときめの細かさ。うまいこと言葉が見つからんけど、すっごい綺麗やわ。久しぶりに道具を手にしたってやんに、
ดูจากรูปทรงแล้วก็ขนาดแล้วไม่ไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไงเลย สวยมากจริงๆ นานมากแล้วที่ไม่ได้เห็นคุณหยิบเครื่อง
この出来の良さ。
หยิบจับเครื่องมือ แต่ฝีมือก็ยังยอดเยี่ยมเหมือนเดิมเลยนะ
さすがや。
当然じゃ。
แน่นอนอยู่แล้วสิ่งที่เราเรียนมาตั้งแต่เด็ก
生涯かけて学んだこと。
ถึงจะอาจจะลืมก็คงจะยาก
ずっと昔から
เมื่อก่อนนี้เอ่อ
天目流と
อาเมโนมะอาร์ตเคยร่วม
長野原花火大会を協力し合ってきたのか？
จับมือเคยร่วมมือจัดงานดอกไม้ไฟนากาโนะฮาระหรือ
最初はわしの師匠と龍之介の父親じゃった。
ตอนนั้นอาจารย์ของฉันกับพ่อของเรียวโนสุเกะร่วมมือกันนะ แต่แม้ว่าจะเปลี่ยนผ่านจากรุ่นสู่รุ่นแต่ว่าสิ่งที่ดอกไม้ไฟต้องการก็ไม่ได้ต่างกันเลย
代が変わっても花火に必要なものは変わらん。はじめ、
ฮาจิเมะอีกหน่อยก็คงถึงตอนที่ต้องทำสิ่งเหล่านี้แล้วนะ
これからはお前がこれを。
はい、
เข้าใจแล้วครับ
わかっています。
<laughs> ほなうちは邪魔せえへんように退散するわ。
ฮ่า งั้นงั้นไม่มันก็ไม่รบกวนพวกคุณแล้ว
花火見に来て
อย่าลืมไปดูดอกไม้ไฟนะ
な。よーし、行くで。
เอาละลูมีนพวกเราไปกันเถอะ
次は光一んとこに戻ろか。
ตอนนี้คุณโคอิจิยังคงยังจะไม่กลับมา
まだ戻ってへんかもしれへんけど。
พวกเราไปรอเขากันเถอะ <coughs> เอ้าไม่คุยอะไรกันหน่อยละปกติจะต้องคุยกันหรอเอาไม่คุยกันระหว่างทางเฉย อ่ะ มายังครับ
やっぱ戻ってへんか。
เขายังไม่กลับมาจริงๆด้วย แต่ไม่เป็นไรฉันก็อยากจะหาโอกาสคุยกับพวกเธอมานานแล้วโอเค
まあ、あんたと話したかったし、ちょうどええか。
ถ้าจะยาวกูแดกน้ำรอ โอเค มา
うちの付き添いで走り回ってくれてありがとうな。
เอาแต่วิ่งไปทางโน้นทีทางนี้ที ลำบากพวกเธอแย่เลยแต่ก็ถือว่าราบรื่นดีนะ
みんな優しかったさかい順調やったな。
โชคดี
<laughs>
ที่ทุกคนดูแลฉันไปอย่างดี
ああ、
รู้สึกมาตลอดทางแหละ แต่ดูเหมือนพวกเราจะไม่มีโอกาสได้พูดเลย
ちょうどいいかもな。
เออฟังอยู่เงียบๆก็ไม่เลวนะ
うちのことばっかで、
ก็รู้สึกเหมือนกับทอดทิ้งพวกเธอเพราะงั้นเลยอยากออกอากาศแบบนี้ตอนนี้นะนะ
あんたらをほったらかしにしてた感があるやろ。初めて会うた時も
ตอนนี้เจอกันครั้งแรกก็ยุ่งมากๆจนแทบไม่ทันได้นั่งคุยกันเลย
お互いてんやわんやしとって喋る暇あらへんかったし。あんたら旅人なんやろ。
พวกเธอคือนักเดินทางใช่ไหมล่ะก่อนที่จะมาอินาซึมะพวกเธอไปไหนบ้างล่ะ
稲妻に来る前はどんなとこ旅してたん？
เออ งั้นเอาล่าสุดแล้วกัน หลี่เย่เมืองที่ยึดมั่นในพันธสัญญานะ
行ったことあらへんけど、
แม้ว่าฉันจะไม่เคยไปหลี่เย่มาก่อนแต่ได้ยินจากพี่เป่ยโตพูดว่าที่นั่นเป็นสถานที่ที่น่าสนใจมาก
北斗の姉ちゃんから聞いてるで。めっちゃおもろいとこなんやろ。最近えらいことになったらしいな。
แต่ก็ดูเหมือนว่าเร็วๆนี้จะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นเทพของพวกเขาได้จากไปอย่างกระทันหัน
神様が突然離れてもうたとか。ああ、
ใช่แล้วเพราะเหตุนี้เกิดจากการทำให้
それで国中大騒ぎだったぞ。
เพราะเหตุนี้ก็เลยทำให้เกิดความโกลาหลครั้งใหญ่นะ
けど、
แต่โชคดีที่ทุกคนร่วมมือกันก็เลยสามารถกำจัดภัยพิบัติไปได้
みんなで力を合わせて厄災を。そらよかった。
ดีแล้วแหละดีแล้ว ถึงเทพเจ้าจะไม่อยู่แล้วแต่ก็ยังมีคนมากมายที่ยังลุกขึ้นสู้เป็นประเทศที่ยอดเยี่ยมจังนะ
神様がおらへんのにみんなよう立ち向かったな。えらい国や。将軍様がおらん稲妻なんて、
ฉันนึกไม่ออกเลยนะว่าถ้าอินซึมะไม่มีโชกุนอยู่แล้วจะเป็นยังไง
うちには想像できひんわ。友達から聞いた話やけど、
ฉันเคยได้ยินเพื่อนพูดว่ามีเพียงแค่คนที่มีความตั้งใจและเป้าหมายที่แน่วแน่เท่านั้น
志を持った者だけが旅に出られるらしいで。
จึงจะจึงจะตัดสินใจออกเดินทาง
その目的は風景を求めるためであったり、
อาจจะ เพื่อวิวทิวทัศน์บางแห่ง
願望を叶えるためだったり。
หรืออาจจะเพื่อความปรารถนาบางอย่าง
あんたらは何のために嵐を抜けて
ทำไมพวกเธอถึงออกเดินทางแล้วฝ่าพายุฝนมาถึงที่นี่ได้ล่ะ
稲妻まで来たんや？
เอ่อ จะต้องตามหาพี่ชายที่หายไปให้ได้เลย
あと
แล้วก็แสวงหาคำตอบจากพระเจ้า
神様が原因で家族と別れたん？
เอ่อ เธอพลัดพรากจากครอบครัวและเพราะเทพเจ้างั้นเหรอ
そうやったんか。
โอ้
辛かったやろ。
รู้สึกแย่มากเลยใช่ไหมล่ะ เออ ค่อยๆชินแล้วแหละนะ
そっか。
ฉันเข้าใจแล้วล่ะ ในเมื่อเป็นแบบนี้ก็ช่วยไม่ได้แหละนะ
ほんまはずっと稲妻に残ってほしかったんやけど、
ฮ่าฮ่า ทีแรกก็อยากจะช่วยให้เธออยู่ที่อินาซึมะต่อแล้วนะ
そういう理由。稲妻は他と違うて
อินาซึมะกับโลกภายนอกนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
永遠を求める国や。
ทีนี้ต่าง ที่นี่ต่างแสวงหาความเป็นนิรันดร์
つまり何事もなく穏やかなまま
หรือพูดอีกแง่ก็คือแสวง
平凡な日々が過ぎていく。
สภาวะที่คลื่นลมสงบและยากที่จะเปลี่ยนแปลง
これのええとこは
แบบนี้ก็จะมีข้อดีอยู่เหมือนกันนะนะ
疲れた人にとってぴったしの休憩所になるってことやな。
ถ้าเหนื่อยแล้วก็ที่นี่ก็เหมาะสำหรับพักผ่อนมากๆเลยล่ะ
うーん、これじゃちと分かりにくいか。
อืม อาจจะเข้าใจยากสักหน่อยแต่ฉันกลัวว่าเธอจะเหนื่อย ถ้าขืนยังอยู่เดินทางต่อๆไป
うちはただあんたが疲れてもうて
เธออาจจะลืมเป้าหมายและความรู้สึกเมื่อครั้งที่เริ่มต้น
道半ばで初心を忘れてまうんやないか心配しとるねん。
การเดินทาง
でも
แต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้แหละนะ
それはしょうがない。疲れてる時は何やってもうまくいかへん。
เวลาที่เหนื่อยๆ ทำอะไรก็มักจะไม่ราบรื่น
それに
ถ้าเหนื่อยเกินไปแล้วก็
遊びに行っても楽しないやろ。
ต่อให้ไปเที่ยวก็คงจะมีความสุข
うちの友達に冒険者がおるんやけど、
เพื่อนนักเดินทางคนหนึ่งบอกฉันว่า
その子から教わった言葉で、
ถ้าเอาแต่จดจ่อไปถึงจุดหมาย ก็อาจจะพัดก็อาจจะพลาดโอกาสที่จะรู้รู้รู้สึกระหว่างเดินทางไปได้
ゴールだけを目指して走っとると道中の出会いや感動を無駄にしてしまうっていうのがあるんや。
อืมฉันจะจำเอาไว้นะ
せやけど大丈夫や。
ไม่แต่ไม่เป็นไร
うちが負担を軽くしたる。
ถ้าจะหาวิธีทำให้เธอได้ผ่อนคลายอย่างมีความสุขเอง
きっと楽しなるで。
กูจะรู้สึกผ่อนคลายมากๆ ถ้าสมมติ มึง รีบเอาเรือมา แล้วพอได้เรือปุ๊บ ไอ้ใครนะ ไอ้คนที่แอบอยู่ในบ้าน มึงนั่งเรือออกไป กูดูเทศกาลจบปุ๊บ โอเค ตัดจบ อันนั้นกูจะรู้สึกผ่อนคลายมากๆ เลิกใช้งานกูสักที
最後は
ในเมื่อเธอมาแล้วแม้ว่าสุดท้าย
ここを去ってまうかもしれへんけど、
แม้ว่าท้ายที่สุดแล้ว เธอจะต้องจากไป
素敵な思い出が残るとええな。
ฉันก็อยากจะให้เธอหลงเหลือความทรงจำดีๆหน่อยนะ
ほんで
แม้ไม่แน่ว่าเธออาจจะได้เจอครอบครัวแล้ว
家族が見つかって旅を思い返した時、
อาจจะรู้สึกว่าอินาซึมะเป็นที่ที่เหมาะจะเป็นบ้านที่มากที่สุดก็ได้นะ
稲妻が家にぴったしやって思うてほしい。
จะได้เก็บไว้เป็นตัวเลือกแล้วกัน
<laughs>
นี่จะดูดอกไม้ไฟสีอะไรรุ่นอะไรกับพวกเธอดีนะ
あんたらに送る花火の色や構図も思いついたで。
ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ แต่ขอเก็บไว้เป็นความลับก่อนละกัน
でもまだ内緒にしとく。
ヨイミヤ、
อย่าไปยะฉันกลับมาแล้ว
待たせたな。
ขอโทษที่ทำให้รอนาน
船はあそこだ。
เราไปที่เรือกันเถอะ
ってやり、
หรือพวกเธอคุยจะคุยกันต่อล่ะ
話の邪魔しちゃったか。
อืม เพิ่งคุยกันจบนะ
そっか、じゃあ行こう。
ดีเลย งั้นพวกเราไปกันเถอะอย่ากระโตกกระตากเกินไปแต่ก็ไม่ทำลับๆล่อๆจนผิดสังเกตเพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นจุดสนใจเอาได้
あまり目立たないようにな。でもこそこそするんじゃないぞ。逆に疑われちまう。
雷雨にも耐えられる船ってことは
เรือเรือที่ทนต่อพายุฝนในทะเลได้
かなり丈夫なんだよ
ก็น่าจะเป็นเรือที่แข็งแรงมากๆเลยใช่ไหมล่ะ
もちろん、
แน่นอนสิเรื่องคุณภาพเราไว้ใจได้เลย
質なら安心しよう。
นะปกติต้องคุยกันระหว่างทางแล้วมันเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยคุยกันแล้ววะ อยู่ไหนนะเรือเรืออยู่ตรงนี้ เออเรือเอ้ย หน้าตาโง่โง่ นี่เอาจะเล็กก็ไปหน่อยมั้ง เออ แข็งแรงก็แข็งแรงอยู่หรอกนะ
一応これでも
ทำทำไงได้ล่ะนี่คือเรือที่แข็งแรงและใหญ่ที่สุดเท่าที่ฉันหาได้แล้ว
俺が用意できる船の中で一番でかいんだ。
แถมยังใช้ไม้ที่ดีที่สุดจากอินาซึมะด้วย
稲妻でもっと、まあ正直
ฉันเข้าใจถ้าจะใช้เรือลำนี้ฝ่าพายุแล้วก็
こいつであの雷雨に挑むのは危険だろうな。
บอกตามตรงว่าอันตรายมากเลยล่ะ
これは最後の手段や。
ฉันมองว่าคุณซาคุจิโร่
うちかて作次郎をこれに乗せるんは心苦しいしな。
จะไม่ต้องใช้มันนะ แต่เผื่อไว้สำหรับกรณีฉุกเฉินเท่านั้น
にしても光一、
แต่รู้สึกว่าฝีมือคุณโคอิจิจะก้าวขึ้นหน้าขึ้นมากเลยนะ
また腕を上げたんやない。
<laughs> 勘弁してくれ。
ฮ่าฮ่าอย่าชมฉันเลย
全部仲間たちのおかげさ。
ชมเหล่าพี่น้องฉันให้ที่เต็มใจช่วยจะดีกว่าแล้วนะ
バレないようみんなで作業を分担して
เพื่อไม่ถูกจับได้เราต่างคนต่างต้องแยกกันเอาวัสดุไป
夜にこっそりと組み立てた。
แปรรูปแล้วค่อยเอาแอบมาประกอบกันตอนกลางคืนน่ะนะ เรือขนาดนี้ก็ถือว่าเต็มที่แล้วนะ
大きさはこれが限界。これ以上大きくしたら天領奉行の目をごまかせなくなる。
ถ้าใหญ่กว่านี้รับรองว่าไม่ไม่รอดพ้น สายตาของสำนักเทเรียวแน่ๆ
わかった。
ทางนั้นจะเอาเรือซ่อนไว้ที่นี่ก่อน
ほな船は一旦ここに隠して、
เรารีบกลับไปหาคุณซาคุจิโร่กันเขาคงต้องเตรียมตัวก่อนออกเรือนะ
うちらは作次郎にこのことを伝えてくる。だんだん不安になってきたよ。
จู่ๆฉันรู้สึกกังวลขึ้นมาการทำแบบทำเรื่องแบบนี้
こんなことしたら
พวกเราจะกลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในสายตาของสำนักเทเรียวหรือเปล่า
お前も共犯扱いで天領奉行にうん。
ฮ่าฮ่าช่วยไม่ได้นะ
せやからなんや。
ตอนที่เริ่มทำเรื่องนี้ฉันก็เตรียมใจเอาไว้แล้วล่ะนะ
この件に手貸した時から、こうちはシャブ業とよう協力しとる。
ตระกูลสำนักของฉัน ตระกูลของฉันกับสำนักเทเรียว
稲妻で何らかの行事をやるって時は、
ถือว่าไปมาหาสู่กันอย่างใกล้ชิด
他の二つの奉行も依頼してくる。
ถ้าอินาซึมะจะจัดกิจกรรมอะไรอีกสองสำนักที่เหลือจะต้องมอบหมายงานมาให้
おとなしくしとけば、そうちょっかいは出してこうへんよ。
ขอแค่ทำตามแบบเจียมเจียมและไม่กระโตกกระตากเกินไป พวกเขาก็จะไม่มาหาเรื่องหรอก
それに共犯言うたら、
แต่ถ้าพูดถึงผู้สมรู้ร่วมคิดแล้วก็
あんたらもぎょうさん手伝ってくれとるやん。
พวกเราเองก็จะช่วยได้เยอะเลยนะ พวกเธอเองก็ช่วยไว้เยอะอยู่เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
そうだな。
ก็จริงนะนะ
今さら抜け
ยังไงก็คงไม่พ้นเอ๊ะ
たって
เอ๊ะ
手遅れ。
เออ เราจะต้องรับบทตัวร้ายในอินาซึมะด้วยงั้นเหรอ
おほー、
ที่แท้ก็มีประสบการณ์มาอย่างโชคโชนนี่เอง
経験者やったんやな。
นึกว่าพวกเธอจะกังวลซะอีก
心配しとったけど気やったようや。ほな、こいち。
ฮ่าฮ่า เอาล่ะคราวนี้จะต้องขอบคุณโคยคุณโคอิจิมากเลยนะ
今回はほんまにありがとうな。花火ももう完成しとるから、
ฉันทำดอกไม้ไฟเสร็จแล้ว ถ้าคุณสะดวกเข้าไปเอาดอกไม้ไฟที่บ้านร้านฉันได้เลย
手空いとる時に取りに来てや。ついでに父ちゃんから船の代金もろといて。
แล้วจะได้ถือโอกาสคุยเรื่องตาค่าต่อเรือกับพ่อฉันด้วย
モラならいいって。
โอ้ ค่าใช้จ่ายอะไรกัน
それに
ถ้าพี่สามรู้ว่าฉันต้องเก็บเงินพวกเธอแล้วก็
お前にモラを支払わせたなんて
ฉันก็จะโดนด่าจนหูชาแน่
姉さんが知ったら。俺。
姉さん？
ๆ พี่สามเหรอ
うちが説明したる。
ฉันอธิบายเอง อธิบายเอง
うちも父ちゃんから聞いた話なんやけど、
นี่เป็นสิ่งที่พ่อของฉันเคยบอกว่าเมื่อก่อนอินาซึมะมีสมาคมการค้าแห่งหนึ่ง
昔稲妻にとある商会があって、
ซึ่งเจริญรุ่งเรืองสุดๆเลยล่ะนะ
えらい盛んやったそうや。当時、
แต่เมื่อมีเด็กกำพร้ามีเด็กที่เกิดพร้อมกับนี้
同じ時期に子供がじゅうさんにん生まれてな。その子らは幼い頃から親に商売を叩き込まれてきた。
มีเด็กที่เกิดพร้อมกันนับสิบสิบคน ซึ่งพวกเขาต่างเรียนรู้การทำธุรกิจจากครอบครัวมาตั้งแต่เด็กๆ และเดินทางไปทั่วทุกที่
みんなえらい仲良しやったらしい。
ทุกคนต่างมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน แต่ในที่สุดก็จะมีวันหนึ่งพวกเขาก็จะเริ่มแยกออกจาก
ほんである日、みんな独立して新しい生活を始めたんや。
แยกแยกออกมาทำธุรกิจของตัวเอง
でも、
ในเมื่อเป็นการทำธุรกิจก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะที่จะต้องตระเวนขึ้นเหนือล่องใต้
商人やからあちこち行かんとあかんやろ。そのうち、会える時間がどんどん少なくなってもた。
จึงทำให้มีเวลาเจอกันน้อยลง
そして
ใช่ ตอนนั้นพี่ใหญ่ของฉันก็เสนอว่า
一番上の兄さんが提案したんだ。
จะไปดูดอกไม้ไฟด้วยกันก่อนที่จะแยกกันนะ
別れる前に一緒に花火を。
みんな高い志を持っとって、
ทุกคนต่างมีความทะเยอทะยานและความเข้าใจในการทำธุรกิจของตัวเอง
商売に自分なりの見解を持っとった。
จนมีแค่คุณโคอิจิคนเดียวที่ยังอยู่ใน
だんだんとみんな稲妻を離れてって、
อินาซึมะ
全員揃うんは無理やけど、
แม้ว่าจะกลับมาพบกันได้ยากแต่ขอแค่มีคนกลับมา
誰か一人でも帰った時は、
การดูดอกไม้ไฟก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะ
花火を見るんが恒例になった。
ああ、
ใช่สิ
親しい人でも
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่สนิทกันแค่ไหน
長く離れていると壁を感じるようになる。
ถ้าอยากจะไปอยากถ้าจะถ้าแยกจากกันไปนาน
それは仕方のないこと。でも、
ก็มักจะเกิดความห่างเหินอยู่
一緒に花火を見上げてる時は、
แต่พอเห็นดอกไม้ไฟก็เหมือนจะได้ย้อนวัยกลับมาเป็นตอนเด็ก
一瞬だけ子供の頃に戻れた気がするんだ。
แต่พูดคุยกันเหมือนเดิมสมัยก่อน
あの頃の思い出は、
ความทรงจำแบบนี้สำหรับเราแล้วจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
俺たちにとって永遠に変わらん。
なるほど。
ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เองนี่ก็คือความทรงจำที่ยาโอมิยะพูดถึงก่อนหน้านี้สินะ
ヨイミヤが前に言ってたお祝いって。そうや。
อืมใช่แล้วล่ะ
せやから、
ดังนั้นฉันจะไม่อยากให้คุณทำ
みんなの花火への期待を裏切るわけにはいかへんのや。
ทำให้ทุกคนผิดหวังที่อุตส่าห์ตั้งตอรอดอกไม้ไฟนะ
ほな、
เอาละเอาละยังมีเรื่องของคุณ
作次郎が待っとるし、そろそろ行こか。
คุณซา คุจิโร่อีก
光一、船のことありがとうな。
ไม่งั้นพวกเรางั้นพวกเราไปก่อนนะ คุณโคอิจิ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับเรื่องเรือ
ああ、
อืม
俺もここから離れるとするよ。
ฉันก็ไปแล้วเหมือนกัน ฉันก็ไม่อยากถูกจับหรอกนะ
捕まる。
そういえば、光一が紹介の友達を紹介してくれるたびに、子供の頃のうちと遊んだって言うんやけど。小さい頃のことやし、それに人数が多すぎてよう覚えてなくてな。ほんである日、光一がまた見たことない友達を連れてきた時、ついこう言うてもうたんや。せや、昔遊んでくれて抱っこしてくれたやろって。ほなら光一に笑われてな。そいつは大工をやってる友達で、老けて見えるけど、うちとそんな年が変わらんかったんや。気まずいし恥ずかしいしで顔真っ赤になってもうて。うちずっと謝っとったわ。船は用意できたで。
เรื่องเรือจัดการเรียบร้อยแล้ว ส่วนตำแหน่งฉันก็ทำเครื่องหมายไว้บนแผนที่ได้ให้คุณแล้ว
場所は地図に印つけといたから確認しといてや。
แนะนำว่าคุณควรเตรียมอาหารและน้ำไปด้วยนะ เตรียมตัวให้พร้อมล่ะ
それと。
เออ
でもせっかく帰ってきたんだ。
เออไม่ง่ายเลยกว่า
もう逃げたくない。
จะกลับมาได้ จนไม่อยากจะหนีออกไปอีกแล้วล่ะ
それに小舟一つで雷雨に挑むのは無謀すぎる。
อีกอย่าง อาศัยเรือลำเล็กๆลำหนึ่งในในการฝ่าพายุ จบไม่สวยแน่เลย
せやけど、
แต่ถ้าถูกสำนักที่เรือจับได้ก็คงจบไม่สวยเหมือนกัน
天領奉行に捕まっても、遅かれ早かれ、
ฉันว่าไม่ช้าไม่เร็วก็คงเขาก็คงเขาคงจะเจอที่นี่เข้าจนได้เหลือเวลาไม่มากแล้วนะ
ここにも天領奉行が来る。悠長に捨てられへんで。
すまない。
ขอโทษด้วยนะ ถ้าพวกเขามาจริงๆ
本当に奴らがここまで来たら早々に逃げるよ。
ฉันจะหนีไปก่อน ฉันจะไม่สร้างปัญหาให้ครอบครัวของเธอแน่นอน
君に。
謝らんといてや。
อย่าคิดแบบนี้เลยถ้าเกิดเรื่องจริงๆ
万が一の状況になっても、うちがどうにかしたる。
แล้วก็พอฉัน ฉันพอจะคิดหาวิธีจัดการได้
ほんまに天領奉行に追い詰められた時は、
ถ้าเกิดถูกสุนัขที่เรือจับได้จริงๆ คุณก็รีบวิ่งไปที่เรือนะ
迷わ
อืม ฉันจะไม่ถูกพวกเขาจับหรอกนะ
絶対に捕まらないようにするさ。
แต่ว่า
でもこのままじゃ
เฮ้ย แบบนี้ก็เหนื่อยฟรีนะสิ
稲妻に帰ってきたの。
คุณอยากจะกลับมาจากอยากจะกลับมาอินาซึมะขนาดนี้เพราะมีเรื่องอะไรที่ต้องการทำกันเหรอ
昔の僕は
เมื่อก่อนฉันไม่ชอบอินาซึมะมากๆเลยหนีไปจากที่นี่แต่ตอนนี้พอมาคิดๆดูแล้ว
稲妻が嫌いでこの国を離れたんだ。でもそれは責任から逃れるためだった。
มันก็เป็นแค่การหนีความรับผิดชอบนะ
そのことに気づいてから
พอคิดถึงเรื่องแบบนี้แล้วฉันก็วุ่นวาย
ずっと心がモヤモヤしててね。
ใจและได้เอาแต่คิดถึงผู้คนและเรื่องราวที่ฉันได้ทิ้งเอาไว้ในในอินาซึมะ
稲妻に置いてきたものを思うと、いや、
ช่างเถอะ
もう手遅れなんだ。
ไม่พูดแล้วดีกว่า ยังไงมันก็สายไปแล้ว
心残りを埋めようとした結果が
ตอนแรกฉันก็คิดว่าอยากจะกลับมาเพื่อชดเชยความเสียหาย
このありさまってわけさ。
จะความเสียหายความเสียใจของฉัน แต่ต้องกลับมาตกอยู่ในสภาพสถานการณ์แบบนี้ไปได้
そっか。
แบบนี้นี่เอง
オイラたちが
ถ้าได้ระบายกับเราไม่แน่ว่า
もっと早く相談に。ほんま、
จริงๆเลยเชียว
鎖国なんてなければええのに。
ถ้าไม่ต้องปิดประเทศอะไรนี่ก็ดีสิ
大丈夫や。
ไม่เป็นไรเพื่อจะไม่รบกวนคุณก่อนที่คุณจะตัดสินใจ
せかしたりせえへんから。あんたが決心するまで
ฉันจะพยายามยื้อเวลาให้คุณอีกหน่อยก็แล้วกัน
もうちょい時間を稼いだる。天領奉行。
สำนักเทนเลียว สำนักเทนเลียวตราบใดที่พวกเขาไม่มายุ่งวุ่นวายก็คงจะพอมีทาง
天領奉行が邪魔せえへんかったらどうにかなる。あ、
อ่ะจริงสิ
そうや。
ลูกค้าที่ร้านดอกไม้ไฟมีคู่สามี
常連さんの中に老夫婦がおったな。
ภรรยาคู่หนึ่ง ลูกชายของพวกเขาทำงานอยู่ที่สำนักเทนเลียว
確かそこの息子さんが
ดูเหมือนเขาจะมีตำแหน่งค่อนข้างสูงอยู่นะ
天領奉行のお偉。とりあえず会いに行ってみるか。
ไปหาพวกเขากันเถอะไม่แน่ว่าอาจจะพอช่วยเรื่องนี้ได้
どうにかなるかもしれへん。
ลำบากกูอีกแล้ว
でも通報される可能性もないか？
จะกลายว่าถูกแจ้งจับแทนหรือเปล่าเนี่ย ไม่หรอกไม่หรอก
心配あらへん。
พวกเขาเป็นคนที่ดีมากๆ
めっちゃええ人やから大丈夫や。
ฉันรู้ดีไม่มีปัญหาหรอกนะ
あんたは部屋に隠れとき。
งั้นเธอไปซ่อนที่บ้านฉันก่อน
うちらがパパッと行ってくるさかい。
ฉันกับลูมินไปแค่แป๊บเดียว เดี๋ยวก็กลับมา เดี๋ยวพอเรื่องนี้จบกูก็ต้องไปเคลียร์เรื่องไอเด็กเปรตพวกนั้นอีก
さあ急ぐで。
ไปพวกเราไปกันเถอะ เวลาไม่เราเคยรอใคร
時間があらへん。そっか。
ไม่สิไม่สิยังมีดอกไม้ไฟวัสดุทำดอกไม้ไฟแล้วก็อ
まだ花火と花火の材料と注文がぎょうさん残っとるんやった。
แล้วก็ออเดอร์อีกเพียบเลย
父ちゃん、
พ่อพ่อ
父ちゃん。
อ่า ช่างเถอะ ช่างเถอะ พ่อหนูจะเขียนโน้ตไว้ เรื่องดอกไม้ไฟก็ให้พ่อจัดการแหละนะ เอาเชียร์ทำไมเสียงไม่โผล่วะ
さっきなんでオイラの言葉を途中で遮ったんだ？
วาร์ปคุยกันจบยัง
今のあいつに必要なもんは
อ่ะพยายามคุยกันจบแล้วกัน
答えやなく時間やさかい。
เอาจบแล้วเหรอ อ่ะสวัสดีครับ
あら、よいみやちゃん。
อ้าวนั่นโยมิยะไม่ใช่เหรอเข้ามา
いらっしゃい。
เข้ามาเข้ามานั่งในบ้านสิ
どうぞ上がっていって。お隣の方はお友達？
สองคนนี้คือเพื่อนของเธอเหรอ
そや、
ใช่แล้ว นี่คือนักเดินทางที่มาจากแดนไกลตอนนี้คนนอกเข้ามาในอินสมะได้ยากมากเลยนะ
遠いとこから来た旅人や。他の国から今の田
そうだ。
ใช่นะสิ ตอนนี้ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างพิเศษแต่ในเมื่อมาแล้ว
今は大変な時代だもんね。
ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของบ้าน
稲妻人として恥をかかないよう、
ก็ต้องต้อนรับให้ดีแหละนะ
しっかりおもてなしし。
せやな。
อ่าจริงสิหนวดดอกไม้ไฟที่พวกคุณ
それと二人の花火持ってきたで。
สองคนจองไว้ก่อนหน้านี้มาด้วย
おお、ありがとう。
อ๋อ ขอบใจนะ ต้องรบกวนพวกเธอทุกปีเลย
毎年世話になるね。
แต่ก่อนเป็นพ่อของเธอตอนนี้ถึงตาเธอแล้วสินะ
昔はお父さん、今は生きてるうちに
ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่ได้เห็นการ
長野原花火屋の次期当主を見れるといいな。
ได้เห็นทายาทคนต่อไปของร้านดอกไม้ไฟนากาโนะฮาระหรือเปล่านะ มันจะมีแฟนหรือเปล่าล่ะ ไม่ไม่เป็นปัญหาหรอกคุณทั้งสองคนยังแข็งแรงขนาดนี้
大丈夫やって、まだまだ元気やんか。
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
縁起の悪いこと言わん。
อ่าฮะร่างกายน่าพอแก่ตัวลงมันก็ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วล่ะนะ
でももう昔ほど元気。昔は田植えをしたり
เมื่อก่อนแบกน้ำของน้ำทำสวน
水を運んだりしても大丈夫だったのに、
ยังไม่เหนื่อยสักนิดแต่ตอนนี้ทำงานนิดหน่อยก็ปวดเมื่อยไปหมด
今は少し働いただ。昨日も雑草を抜こうとしたら
เมื่อวานกะว่าจะถางหญ้าสักหน่อยพอปรากฏว่าแค่ล้มลงไปก็แทบจะลุกไม่ไหวเลย
腰を痛めちゃ
そうやったんか。
อย่างนั้นนี่เอง
ほな、
ไม่เป็นไรนะ
こっちが草刈りしたるで。
เดี๋ยวพวกเราจัดการให้เอง อ่าอ่าไม่ต้องหรอก
大丈夫だよ。せっかくヨイミヤちゃんが来たんだ。
มาตั้งอุตส่าห์มาทั้งทีจะให้พวกเธอมาทำมาต้องออกแรงทำงานได้อย่างไรกันล่ะ
働かせるわけにはいかない。お茶と菓子を持ってくるから、
ฉันไปเอาขนมกับน้ำชาก่อนนะกินไปคุยไปก็แล้วกัน
ゆっくり話そう。
気にせんといてよ。
ไม่เป็นไรหรอก หนูไม่ใช่ทำงานบ้านออกจะบ่อย
昔もよくお手伝いしとったやろ。
เพียงแต่ช่วงนี้มัวแต่ยุ่งกับงานเทศกาลดอกไม้ไฟ
最近は花火大会で忙しいけど、
ไว้คราวหลังหนูจะมาให้บ่อยขึ้นนะ
落ち着いたらまた来るさ。そうそう。
นี่เป็นเรื่องเล็กมากเลยไม่ต้องเกรงใจหรอกนะ
オニャたちにとって。
まあ、
อ่า พวกเธอเป็นเด็กดีจริงๆเลยนะ
本当にいい子たちね。
ไม่เหมือนกับลูกของฉันอายุมันก็ไม่น้อยแล้ว
うちのことは大違い。
ยังตัวปะเปล่าเล่าเปลือยแถมยังไม่เคยกลับบ้านอีก
いい年して結婚もせず、家にも帰それじゃあ、
ในเมื่อเธอพูดขนาดนี้แล้ว
お言葉に甘えて手伝ってもらおうかしら。
ฉันทำไชเท้าดองไว้พวกเธอช่วยแวะเอาไปให้ซาโตรุที่หมู่บ้านหน่อยได้ไหมล่ะ
草刈りの他にも。
わかった。
ได้สิพวกเราจะรีบไปรีบกลับ
ほな、行ってくるわ。ついてきてくれるか？
ตามฉันมาสิปู่กับย่าขาไม่ค่อยดีพวกเขาพวกเราไปช่วยแกถางหญ้าก่อนแล้วค่อยไปส่งไชเท้าดองก็แล้วกัน
じいちゃんもばあちゃんも足が悪いんや。草刈りしたら大根漬けを届けに行くで。
เอ้ยหน้าที่กูได้ฮ่าไม่อยากทำเลยอ่ะ เออ กูอยากทำเนื้อเรื่องอะไรเสร็จเสร็จแล้วกูจะแล้ว โอ้ยน่าเบื่อน่าเบื่อ ถางหญ้าแค่นี้ก็ทำไม่เป็น มึงเอาดาบมาฟันก็ได้ ทำไมต้องเป็นหน้าที่เราด้วย
完璧やな。これで十分やろ。
ส่ง pickle radish ให้ซาโตรุ
サトルおじちゃんは村の向こうに住んどる。
Pickle radish อยู่ไหนเอ่ย pickle radish pickle radish pickle radish ไหนว่า pickle pickle ไหน pickle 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 อ่าไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ pickle radish pickle radish อยู่ไหนไหนว่าไอ้ฮ่าฮ่าไม่เจอ ตาบอดแล้วกู ส่ง pickle radish ให้ซาโตรุที่อยู่ในหมู่บ้านนะ แล้ว pickle radish นี่เมนูไหนว่า
風よ。
อ่าเนี่ยซาโตรุเหรอ
サトルおじちゃん、
สวัสดีคุณอาซาโตรุช่วงนี้สบายดีไหม
最近調子はどうや？
ぼちぼちだよ。
ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ ไม่มีอะไรเปลี่ยนเธอก็ยังดูร่าเริงเหมือนเดิมเลยนะ
特に変わりはない。
みんなのおかげや。
นั่นก็เป็นเพราะว่าทุกคนธุรกิจร้านเราก็ถึงยิ่งดีขึ้นทุกวัน
それに商売も順調でな。こないだリーユエが下ろした花火が大好評やったみたいで、
ดอกไม้ไฟที่ขายให้หลี่เย่เขาก่อนได้ยินว่าคนชอบมากันมาก ในอนาคตคิดว่าจะสั่งคำสั่งซื้อน่าจะเพิ่มขึ้นอีก
注文が増える一方や。
大変そうだな。
ถ้างั้นเธอก็ยิ่งเหนื่อยเลยละสิ
龍之介さんと二人でやっていけるのか。
แล้วเธอกับคุณเรียวโนสุเกะจะไหวไหมน่ะ
無理そうだったら
ถ้าไม่ไหวจริงแล้วก็อย่าลืมเรียกฉันไปช่วยนะ
俺に言ってくれよ。
平気や。
ไม่เป็นปัญหาหรอกเรื่องดอกไม้ไฟน่ะ
花火のことなら無理なことあらへん。
เราเอาอยู่อยู่แล้วนะนะ
そうそう。
จริงสิ จริงสิ
これ、香織ばあちゃんからのお届けもんや。
ย่าอิ มะทานิให้หนูเอาไชเท้าดองมาให้คุณอาน่ะ
大根漬け。
おお、ありがとう。
โอ้ขอบใจมากนะ เมื่อก่อนฉันไม่ค่อยชินกับการกินไชเท้าดองเท่าไหร่
昔は大根漬けがに香織おばさんのを食べてから、
แต่พอได้ชิมฝีมือของแกแล้วก็ลืมไม่ลงเลยทีเดียว
その味を忘れられなくなっちゃってね。
จนตอนนี้คนที่บ้านฉันกินกันจนชินแล้วล่ะ
家族はみみんな元気か？
แล้วตอนนี้คุณที่บ้านของคุณอาเป็นยังไงบ้างล่ะ
ああ、
สบายดีแต่บางครั้งก็มีเถียงกันบ้างคนในครอบครัวก็เป็นแบบนี้แหละนะ
みんな変わりないよ。たまに喧嘩もするが、そばにいてくれれば喧嘩したっていい。
แต่คิดว่าการมีคนในครอบครัวอยู่ใกล้ๆกัน ต่อให้ทะเลาะกันแค่ไหน
離れ離れになるよりマシさ。
ก็ดีกว่าไม่ได้เจอหน้ากันละนะ
今谷さんとこは、
ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ของคุณอากับน้าจะไปได้โดยดีแต่ว่าลูกไม่ค่อยกลับมาหา
おじさんもおばさんも仲がいいけど、子供がめったに帰ってこないから、
ก็เลยเหงาพอสมควรแหละนะ
きっと寂しい。
見た感じ平気そうやったで。
ไม่หรอกมั้ง พวกเราก็คงจะชินกับการใช้ชีวิตแบบนี้แหละนะ
もう慣れてもうたんやろな。せやけど、
คุณอา
おじちゃんが言うことにも一理あるな。
จะ เอ่อคุณแต่คุณอาพูดก็มีเหตุผลนะ
これからはもっと遊びに行くようにするわ。
ถ้างั้นอีกหน่อยหนูจะมาเยี่ยมบ่อยๆอีกอย่าง
話し相手がおったら寂しさも紛れるやろし。
อย่างน้อยคุณอา คุณอาจจะได้มีคนคุยด้วย จะได้ไม่เหงายังไงล่ะ
ああ、
ได้เลยได้เลยทุกคนในหมู่บ้านคอนดะ
本田村のみんなも、ヨイミヤちゃんが来るのを楽しみにしてる。
ต่างก็อยากจะให้เธอมาเยี่ยมบ่อยๆเลยนะ อืมขอบคุณนะ
<laughs> なんや照れる。用事も済んだことやし、そろそろ戻るか。
เอ้าประโยคคุยแค่นี้เองเหรอ วิ่งไปวิ่งกลับลำบากกูอีก
若い子はすごいね。
ส่วนเราที่เป็นหนุ่มสาวทำอะไรคล่องแคล่วว่องไวเสียจริง
こんなに早
若者は体力があって、
แรงของคนหนุ่มสาวยังใช้ได้ยังไม่หมดแต่คนแก่คนแก่เองก็มีประสบการณ์ชีวิตมากมายถือว่าเป็นข้อดีต่างกันไปนะ
お年寄りは知識と経験が豊富。せやからどっちもどっちや。
そういえば、
จะว่าไปปีนี้ก็ยังเข้าปีที่ห้าสิบแล้ว
今年で夫婦生活もご
ええ、
ใช่แล้วผ่านไปแต่ละปี
一年一年、
อันที่จริงฉันก็ยังไม่ทันได้รู้ตัวแค่พริบตาเดียวก็ห้าสิบปีแล้ว
ただ前を向いて過ごしていたら、いつ。
ห้าสิบปีเป็นวันสำคัญอะไรเหรอ วันครบรอบแต่งงาน อ๋องั้นก็ต้องพูดเสียหน่อย
ごじゅうねんまえ、
ห้าสิบปีก่อน
母さんが俺を追いかけてた頃が。
ตอนที่ยายแก่คนนี้มาจีบฉันน่ะ
もう何
อย่าพูดมั่วซั่วต่อหน้าคนอื่นสิตาแก่ตัวเองเป็นคนมาตามจีบฉันแท้
でたらめ言ってんのよ。あなたが私のことを。
<laughs> そうだったか。
ๆนั่นสิมันเป็นเรื่องเมื่อก่อนไม่นับหรอกสือว่าคืนงานแสดงดอกไม้ไฟนากาโนะฮาระ
まあとにかくごじゅうねんまえの長野原花火大会で、
ปีนั้น
俺は母さんに結婚を申し込んだんだ。
ฉันขอยายแก่แต่งงานจากนั้นก็ใช้ชีวิตด้วยกันนะนะ
そして今、
น่าอิจฉาจัง
こうしてみ、本当は結婚を申し込む勇気がなくて、
จริงๆแล้วตอนแรกฉันก็ไม่ได้ตัดสินใจและลังเลที่จะไป
不安な気持ちのまま長野原に花火を頼んだんだ。
ให้นากาโนะฮาระทำดอกไม้ไฟให้แหละเนาะ
花火が打ち上げられた瞬間も、
แต่ตอนที่ดอกไม้ไฟพุ่งขึ้นบนฟ้า
どんな言葉でこの気持ちを伝えたらいいのか。
ก็ยังไม่รู้ว่าเอ่ยปากยังไงดี
でも、
ปรากฏว่าพอเสียงดังขึ้นปังปังปังดอกไม้ไฟก็สว่างไปทั่วท้องฟ้า
空に花火が咲いて、彼女の横顔を眺めていたら、
พอมองหน้าเธอจากด้านข้างดวงตานั้นก็สะท้อน
その目に映る光が
แสงสว่างจากประกายไฟดอกไม้
キラキラと綺麗で、
ระยิบระยับเชียวละ
気づいたら
และก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรพอตั้งสติได้ก็เลยพูดออกไปแล้ว
自然と言葉が出ていた。そして幸いなことに、
แล้วเธอก็ตอบตกลง
このごじゅうねん、
ห้าสิบปีก็จะว่านานก็นาน
長いようで短かったわ。
จะว่าสั้นก็สั้นไม่ใช่เรื่องที่ยิ่งใหญ่อะไร
あっという間だったわね。共に歩んできたこのごじゅうねん、
แต่ว่าจับมือเดินทางมาด้วยกันห้าสิบปีมันคุ้มค่าที่จะระลึกถึงอะไรสักหน่อยแหละนะ
ちゃんとお祝いしないと。
ごじゅうねんの節目やって知ってたら、
หนูไม่รู้ว่า มันเป็นวันครบรอบห้าสิบปีแต่ถ้ารู้ตั้งแต่แรกฉันอาจจะทำดอกไม้ไฟที่พิเศษที่สุดให้เลย
もっと豪華な花火を用意しとったのに。
大丈夫よ。
ไม่ต้องหรอกไม่ต้อง
昔のままの花火で十分。
เป็นแบบเมื่อก่อนก็ดีแล้วแหละนะ ทุกครั้งที่มีงานเทศงานแสดงดอกไม้ไฟ
毎年花火大会で同じものを見てきたから、
ถ้าไม่ได้ดูก็คงไม่จะไม่ชินแล้วนะ
逆に花火を見ると、
ขอแค่ได้ดูดอกไม้ไฟก็ทำให้นึกถึงวันเก่าๆเหล่านั้น
あの日のことがよみがえるの。
ถึงแม้ว่า
こんなおばあちゃんになったけど、
จะอายุมากแล้วแต่ฉันก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจกับอดีตที่ผ่านมาของตัวเองเลย
過去の自分の判断に一度も後悔な。
ความสัมพันธ์ของทั้งสองช่างดีจังเลยนะ
そうだ、
จริงสิ
俺たちのことはさておき、
อย่าพุ่งพูดถึงเรื่องของเรา
今は花火大会で忙しい時期だろ。
เลยยาโอยะ ตอนนี้คงจะกำลังยุ่งเรื่องงานดอกไม้ไฟสินะ
何か用があったんじゃないか？
ว่าแต่มาที่นี่มีเรื่องด่วนอะไรงั้นหรือ
あんな、
อืม อันที่จริงแล้วมันเป็นเรื่องที่ยากที่จะพูดนะหนูจะเล่าให้ฟังก่อนก็แล้วกัน
実はちょっと言いづらいんやけど。
作次郎が
ซาคุจิโร่เขากลับมาแล้วสินะ
帰ってきたんだな。
え、
อะรู้จักเขาด้วยเหรอ
知り合いやったん？
うちの子の
เขาคือเพื่อนสนิทในวัยเด็กของลูกเราเองนะ
幼な小さい頃はいつも二人で遊んでたわ。
อืมพวกเขาเล่นด้วยกันมาตั้งแต่มาตลอดตั้งแต่เด็กจนโต
お互い隠し事なんてないくらい仲良しで
คุยจ้อกันไม่หยุด วิ่งเล่นกันนู่นนั่นดูนี่ไปซะทั่ว
一緒にいる。だけど、
จู่ๆวันหนึ่งเขาก็ทะเลาะกันทะเลาะกันแรงมากๆเลยล่ะ
ある日すごい口喧嘩をし。
あの頃の作次郎は
จำได้ว่าตอนนั้นซาโคจิโร่อยากจะออกไปเห็นโลกภายนอก
外の世界に憧れていた。
เขารู้สึกว่าอินาซึมะสงบเกินไป
稲妻けどうちの圭介は小さい頃から俺たちみたいな穏やかな暮らしに憧れてた。
แต่ คิเอสึเกะ ลูกของเราน่ะตั้งแต่เด็กก็เหมือนกับพวกเราคิดว่าความสงบ แค่คิดที่คิดว่าความสงบไม่เห็นจะมีอะไรที่ไม่ดี
子供というのは
พวกเด็กๆน่ะชอบเถียงว่าใครผิดใครถูกสุดท้ายซาคุจิโร่
ひょんなことから大喧嘩をする。作次郎は
ก็โกรธมากจนไป
たった一人で
จนจากไปในที่สุดแล้วนะ
ここを離れ。
そうやったんか。
แบบนี้นี่เอง
圭介は何も言わないが、
ตั้งแต่นั้นมาถึงแม้เคียวสึเกะ
俺と母さんにはわかる。
จะไม่ได้พูดอะไรกับเราแต่แต่ดูออกว่าเขาเสียใจมาก
あの子は悲しんでる。
และเขาก็ไม่ยอมระบายความรู้สึกในใจเราเลย
それなのに本心意地になってるのかもな。
ต่อมาก็ได้ไปทำงานที่สำนักเทนเรียวไม่รู้ว่าเป็นเพราะโกรธหรือเพราะสาเหตุอะไร
その後圭介は天領奉行に入り、
แต่เขาแทบจะไม่กลับมาอีกเลย
め
ส่วนเรื่องอื่นๆถ้าเราพูดกับเค
他のことなら私たちが圭介に頼めば助けてくれるとは思うけど、
เคอิสุเกะ ดีๆแล้วก็เขาอาจจะพอช่วยได้
作次郎のことになる
ถ้าไปเรื่องของซาคุจิโร่แล้วก็ฉันคิดว่าเขาคงจะยุ่งไม่ได้หรอก
難しいだろうね。
คิดไม่ถึงเลยว่าจะบังเอิญขนาดนี้
そうやったんか。
หนูเข้าใจตอนที่หนูถามคุณเคียวสุเกะ
作次郎に帰ってきた理由を聞いても、
ว่าทำไมถึงกลับมาเขาก็ไม่ยอมบอกรายละเอียดให้ฟัง
過ちを犯したからとしか言うてくれへんかったけど、
พูดแค่ว่าเป็นเพราะความผิดของเป็นเพราะความผิดพลาดในอดีต
そんな過去があったんやな。あいつの決心がつけへん理由が
หนูเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงยังไม่กลับมา
やっとわかった。
ยังไม่กล้าตัดสินใจให้เด็ดขาด
幼い頃は親友だったのに、
ตอนนี้เป็นเพื่อนในวัยเด็กที่แท้แต่ตอน
今は天領奉行と、
นี้คนคนหนึ่งเป็นคนสำคัญของสำนักเทนเรียว
その天領奉行に追われる身になってるなんて。
ส่วนอีกคนเป็นคนที่สำนักเทนเรียวตามจับอยู่ นี่คงเป็นโชคชะตาแล้วมั้ง
わかった。
ไม่เป็นไรในเมื่อแบบนี้พวกเราก็ไม่รบกวนคุณทั้งสองแล้วล่ะ
それなら無理に頼んでも逆効果や。作次郎はうちらで何とかする。
เราจะช่วยเราจะช่วยคุณซาคุจิโร่คิดหาวิธีเอง
だから二人は気にせんといて。
คุณทั้งสองคนจะไม่ก็จะได้ไม่ต้องฝืนไปหรอกนะ
この件は作次郎と圭介の
เรื่องนี้ให้คุณเคซึเกะและคุณซาคุจิโร่จัดการเองจะดีกว่า
二人で解決せなあかんと思う。
ええ、
เอ่อ ถ้าความสัมพันธ์ของพวกเขากลับมาดีเหมือนเดิม
元通り仲良くなってくれるといいんだけど。
ได้จะดีมากแล้วนะ
もうこんなにも時間が経ってるんだ。
เรื่องทะเลาะกันก็หลายปีแล้ว ตอนนี้ก็จะปล่อยวางได้สักที
過去のいさかい。
โอ้ยี่สิบเจ็ดนาทีแล้วน่าจะ
うん、どうしたらええんやろ。
งั้นตัดตอนนี้กันแล้วกัน
ひとまずこのことを作次郎に伝えに行こうか。
เราตัวละครพูดให้จบกัน โอเค พูดจบแล้วใช่ไหมโอเค สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ